สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด Facebook Page กองบัญชาการกองทัพไทย Royal Thai Armed Force Headquarters โพสต์ข้อความสารจากนักรบ บทความนี้อาจยาวสักหน่อย กับผมร้อยตรีธนาวุธ เวชสงเคราะห์ ผู้บังคับหมวดปืนเล็ก กองร้อยอาวุธเบา กองพันฐานราบที่ สาม กรมฐานราบที่ สิบหก นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบเอ็ด และนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ เจ็ดสิบสอง สมัยผมเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าผมเคยได้รับคำสอนมากมายสมัยเป็นนักเรียน แต่ตอนนั้นผมเองได้แค่ฟัง แต่ก็ยังไม่เคยเข้าใจ จนวันหนึ่งที่ผมต้องพาลูกน้องตบเท้าเข้าสนามรบ ทำให้ผมนั้นได้เข้าใจอะไรหลายอย่างลึกซึ้ง ผมได้เข้าใจความหมายของคำว่าเสียสละ ซึ่งมีค่ามากกว่าคำว่าหน้าที่ เมื่อเราต้องไปเผชิญความเหนื่อยยากลำบากหรือภัยอันตราย ทั้งที่รู้ว่าอาจเกิดการสูญเสียหรือทุพพลภาพ เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะไปหรือไม่ไป เราสามารถละทิ้งหน้าที่ได้ด้วยการหนีหรือถอยหลังกลับ แต่เมื่อเราตัดสินใจที่จะไปนั่นคือเสียสละ คำว่ากล้าหาญคือการตัดสินใจไม่ใช่ผลการปฏิบัติ เพราะเมื่อประเมินสถานการณ์แล้วรู้ว่าเรากำลังจะไปตายหรือสูญเสีย แต่เรายังคงจะไปไม่ว่าผลการปฏิบัติจะเป็นอย่างไร ตอนนั้นคุณคือคนที่กล้าหาญ ความอุ่นใจเกิดขึ้นเมื่อในสนามรบไม่มีเราคนเดียวแต่มีกำลังพลนายสิบน้องพลทหารที่อยู่เคียงข้าง ดังนั้นเราต้องรักเขาเหมือนที่เรารักชีวิตตัวเอง เราเป็นผู้นำในตำแหน่งได้แต่ลูกน้องจะตามหรือไม่ตาม อยู่ที่ความเชื่อมั่น ดังนั้นความเป็นผู้นำมีความหมายและจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง เหมือนที่พี่บุ๊กบอก ร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวร ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่จนได้สูญเสียขาจากการเหยียบกับระเบิดเพื่อเจาะทางในการยึดพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย ถ้าเราไม่เข้าลูกน้องก็ไม่ตาม ถ้าลูกน้องไม่ตามภารกิจก็ไม่สำเร็จ แต่ความจริงแล้วแม้เราจะเข้า แต่ลูกน้องก็เลือกที่จะไม่ตามเรา แต่ที่ลูกน้องเขาตามเราเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวของผู้นำ เมื่อเราตัดสินใจตบเท้าออกจากบังเกอร์หรือที่มั่น หรือผ่านแนวลวดหนามฝ่ายเราออกไป เข้าไปในพื้นที่ของอริราชศัตรู เราได้ทำใจ และเตรียมตัวที่จะตายไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพิการหรือรอดกลับมาคือกำไรและความโชคดี เหรียญเชิดชูเกียรติ และเหรียญกล้าหาญ จริงๆแล้วไม่ได้มีค่ากับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะคงไม่รับรู้ แต่มีค่ากับคนที่สูญเสียอวัยวะร่างกาย และครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกครั้งที่เศร้าหรือเสียใจ อย่างน้อยเมื่อมองย้อนมามันคือเครื่องเตือนใจ ว่าการจากไปหรือความสูญเสียนี้เพื่อประเทศชาติ ซึ่งเต็มไปด้วยความกล้าหาญและเสียสละ ความทุกข์ความเศร้านั้นก็จะเบาบางลง คนที่ออกไปรบจริงๆ ผมเชื่อว่าจะคิดเหมือนผมทุกคน ไม่อยากได้เงินสิบล้านหรือเหรียญกล้าอะไรหรอก ขอแค่เราไปทำภารกิจเพื่อประเทศชาติให้สำเร็จ และรอดปลอดภัยกลับมาหาครอบครัวมีค่ามากกว่า เพราะผมรอดจากเหตุการณ์ปะทะที่ช่องอานม้า เมื่อคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ก่อนจะยุติการยิงเหมือนผมได้มีชีวิตใหม่ ผมจึงมองว่าสิ่งอื่นๆเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย วันนี้ผมกับลูกน้องตัดสินใจปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ผมไม่เคยคิดที่จะไปฆ่าหรือตัดหัวใคร ผมคิดแค่เพียงว่าผมมาทำหน้าที่ทหารกัมพูชาบางคนเขามีครอบครัว เขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดสงคราม แต่เขาต้องทำตามคำสั่งผู้นำ และทำเพื่อประเทศชาติของเขา และทำตามสิ่งที่เขาเชื่อ ความสามัคคีคือหัวใจของชัยชนะในการรบปัจจุบันนั้นเราต้องปฏิบัติการทางการเมืองตั้งแต่ระดับรัฐบาลทางการทหารการข่าวหรือสิ่งต่างๆควบคู่กันความรักความสามัคคีจึงเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนการปฏิบัติที่สอดคล้องกันและไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือความสามัคคี ผมขอขอบคุณคนไทยที่เป็นแนวหลังส่งกำลังใจทหารไทยพร้อมทั้งช่วยเหลือหรือสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติหน้าที่มันคือความสามัคคีและเสียสละที่มีค่ามากกว่าสิ่งใดการรบย่อมมีการสูญเสียไม่ว่าจะมากหรือน้อยเป็นสิ่งที่ทหารทุกคนรับรู้และเข้าใจแต่ขอให้การสูญเสียนั้นไม่สูญเปล่าไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตนของผู้หนึ่งผู้ใด เป็นการสูญเสียเพื่อประเทศชาติและอธิปไตยย่อมเป็นการสูญเสียที่มีคุณค่าสมเกียรติและภาคภูมิใจอย่างสูงสุดของทหารเมื่ออยู่ในสนามรบไม่ว่าจะยศอะไรก็หนึ่งชีวิตเท่ากันทุกชีวิตนั้นมีคุณค่าเพราะทุกคนมีเลือดเนื้อมีร่างกายและจิตใจและคนที่รักรออยู่ พลทหารนายสิบนายร้อยเราฝากชีวิตไว้ด้วยกัน ในการสู้รบระหว่างให้ประเทศชาติสงบสุขรักษาไว้ซึ่งอธิปไตย ได้แผ่นดินที่เคยเป็นของเรานั้นคืนมาปราศจากการลุกรานดูถูกเอาเปรียบหรือกลั่นแกล้งคนไทยแผ่นดินไทยคือบ้านหลังใหญ่ที่มีคนไทยอาศัยอยู่เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีและเราจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกรังแกหรือเหยียดหยามคำว่าเอกราชคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนดังนั้นการที่ทหารได้ตบเท้าเข้าสนามรบคือเกียรติยศอย่างสูงสุด ผมตัดสินใจให้ทุกอย่างกับประเทศชาติและอาชีพที่ผมรักแม้กระทั่งชีวิตผมให้อะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วผมเสียใจที่ผมพาลูกน้องเข้าไปกลับเป็นผมเองที่รอดกลับมาผมเสียใจและร้องไห้ทุกครั้งที่นึกถึงรอยยิ้มคำพูดความรักของลูกน้องที่มีต่อผมทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์ทุกความทรงจำทุกความรู้สึกผมจะจดจำมันไปในตลอดชีวิตรับราชการผมหวังว่าบทความนี้จะแทนคำขอบคุณและมีประโยชน์ต่อผู้อ่านและเป็นการสดุดีแก่ผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทุกคนขอบคุณครับ